โบอะ
Abraham Abraham what's up
What's up bro
Hey, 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 what's up, what's up,
What's up What's up
What's up
What's up
homie?
bro Abraham
What's up,
What's up
Yeah
homie?
มึงจะซูมอีกนานไหมเนี่ยกล้อง
Hey, what's up, homie?
ถามว่าจะซูมอีกนานไหม
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย What's up What's up bro
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเป็นแก๊งไหนวะ แก๊งไหนวะเนี่ย
เออวิธีทักทายแบบชาวแก๊งพวกกูเว้ย
มามาเด็กชายมา
ไอ้เหี้ยครับ โอ้เฮ้ยเฮ้ยบอ
หาเรื่องผมมันหาเรื่องผม
ปราดาบะปราเตโต
เฮ้ย
กระจิกประกิตกปิ
เออ
เออเมียพระ
ปราดา
ยีกูโบเจเนียกลัก
เบียครับ
ปะปะเชโบเฮ้
เรบเรกัน
มึงเขมรหรือเม็กซิกันเนี่ยเฮีย
เฮ้ ก็วันนี้ เอ็ม ซี ก่อนที่ก่อนจะขึ้นไลน์ เอ็ม ซี บอกว่าเดี๋ยววันนี้ผมออกด้วยพี่
เออข้างหลังกล้องตอนกิวเต้นเพลงแรก เอ็ม ซี ไม่ทำอย่างเงี้ย
เอ็ม ซี เหรอ เอ็ม ซี ทำอย่างเงี้ยเออ
ทำอย่างเงี้ยเออทำอย่างเงี้ยอยู่หลังกล้องอ่ะ
เอ็มซี ทำอย่างงี้เลยนะ เออ เอ็ม ซี
หมดแล้วไม่ต้องครับ
หมดเวลา
เออ
สองทีเลยดิ
เดิฟ ฟาง เดปาซิโต้กระบวนท่าที่หนึ่งตอกเสาเข็มวันที่สอง
เออไม่ขัด
โอ้ย
สู้
แต่ก่อนแต่ทัด นี่ทำลูกพี่กูอะ
เย้
มันขยันเดินจังวะวันเนี้ย เฮ้ย กาโมกาโมโน เออ โอ้โห
อะปะปะเยอะปะปะเย
เออ โอ้ย อืม เฮ้ย
รอบรอบนี้กูปล่อยให้ก่อนนะ
เออ
ไอ้เหี้ย กูว่าเดี๋ยวตอนจบนี่มีอัคคีสาดแสงรัวๆแน่
รอบนี้กูปล่อยให้ก่อนนะ
ปาโลเมเม่
เฮ้ย
ฮาราจูกุ
เฮ้ย
ฮาราจูกุมันขึ้นขึ้นต้นด้วยตัว H ใช่ไหมฮาราจูกุใช่ไหม
ไม่ต้องรู้ด้วยปะ
เอ้า
เอา โอ้ย หุย หุย
ไม่ต้องรู้
เฮีย โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้โห
ขอตัวลากันไปก่อน
สวัสดีนะครับทุกคนบ๊ายบาย
เออ
Good night.
บายบายนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะ